สอนทำแฝดทิพย์ห้ามพูดนะว่าเราหยิ่งนะไม่ดีนะคะ
もしもし。ก่อนจะไปดูคลิปใหม่ๆของพวกเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ
안녕하세요ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคนรักชุมชนนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมา ทำตามคำขอที่ทุกคนแบบขอมาเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในเฟซนะคะ ก็คือแบบมีคนขอมาเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ นี่นะคะก็มีคนขอมาแบบเออให้สอนทำแฝดทิปนะคะ ให้สอนทำแฝดหน่อยว่าทำยังไงนะคะ เหมือนที่เราลงใน TikTok นะคะสองคลิปนี้นะคะ คลิป ที่หนึ่งกับคลิปที่สองนะคะ ใช่ ก็มีหลังจากที่เราลงเอ่อที่เราตัดต่อสองคลิปนี้ไปนะคะ ก็มีคนขอมาแบบสอนทำหน่อยบอกพี่หน่อยทำยังไงนะคะ เราก็เลยจะมาสอนกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราหยิ่ง ห้ามพูดนะว่าเราหยิ่งนะไม่ดีนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเริ่มกันสอนกันเลยค่ะ ก็ก่อนแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะเราจะทำนะคะ เราก็ต้องมีคลิปที่เราจะทำก่อนนะคะ เช่น แบบไปใช้เพลงใน TikTok แล้วก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่ต้อง TikTok ก็ได้เป็นเสียงเราพูดเอาก็ได้นะคะแล้วก็เราก็ต้องถ่ายอีกคนนึงนะคะ แต่เราต้องมีที่เอาไว้ให้สำหรับคนที่เราจะตัดต่อมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่าอาจจะงงหน่อยนะก็แอปที่ต้องตัดนะคะ ก็เป็นแอปอะไรก็ได้นะคะ ที่มันสามารถ chroma key ได้นะคะ แต่ส่วนมากแล้วใช้เป็นแอป แคปคัด นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กดเข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ แล้วก็เราก็กดอันนี้ เลือกคลิปที่ เลือกคลิปเอ่อแบบคลิปต้นฉบับมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กดโอเล่นะคะ อ่านไม่เป็นนะคะล่าสุด แล้วเสร็จแล้วนะคะเราก็ให้ไปเลือก เอ่อคลิปที่เรา ถ่ายเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแฝดทิปนะคะ ให้ไปเลือกที่เราอยากจะมีแฝดนะคะส่วนเราจะแต่งตัวแบบเดิมก็ได้นะคะ จะแต่งตัวเหมือนกันก็ได้ไม่เหมือนกันก็ได้นะคะมันก็จะได้เป็นคลิปมานะคะ เราก็เอามาวางไว้ เอาทับกันแบบนี้ เออ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปที่ลบพื้นหลังนะคะ ตรงนี้เลย ลบพื้นหลังหลังจากนั้นนะคะ เราก็กดไปเลย แล้วก็รอนะคะ ตอนนี้มันก็ลบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะคะ ว่าได้อย่าง ท่าก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะเราตั้งใจทำให้มันดูตลกนะคะ มันไม่ค่อยเห็นเนาะ เราก็เอามันออกมานิดหน่อย มันแล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะเนียนหรือไม่เนียนนะ แต่อันนี้เรามาสอนทำก็ไม่ต้องเนียนอะไรมากก็ได้นะคะ นี่มันก็จะได้เป็นเหมือนเออ มีแฝดทิพย์ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ มันก็ไม่ได้อะไรมากนะ มันก็โอเคเลย เดี๋ยวยกตัวอย่างให้นะคะ
Trop tard, je suis trop loin.
นี่ก็อาจจะสั้นเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะคะ แล้วก็แค่ลบทำคลิปมาสองคลิปนะคะ แล้วก็ เหมือนเราถ่ายเอ่อเพื่อความละเอียดคลิปนะคะ เราก็จะ มาพูดตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเหมือนเราแบบถ่ายตรงนี้นะคะ เหมือนเราก็จะแบบเหมือนแบบสวัสดีนายนายชื่ออะไรอะแล้วเราก็ แล้วเราหลังจากนั้นนะคะ เราก็ กดปิดวิดีโอนะคะ แล้วเราเราก็ไปปลอมมาอีกเป็นแฝดอีกคนนึงแล้วก็อ๋อเราชื่อชมพู่อะไรเงี้ยเราก็พยายาม เว้นระยะเว้นเว้นระยะให้แบบมันสามารถวางพื้นที่วางคนที่จะมาเป็นแฝดกับเราได้นะคะหลังจากนั้นเราก็เอาคลิปใดคลิปหนึ่งนะคะ แล้วแต่เลยว่าเราอยากจะได้อันไหนมาเป็นแบบเป็นหลักนะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยไปลบพื้นหลังอีกคลิปหนึ่งที่เราเอาซ้อนนะคะ หรือเล layer อะไรโอ layer โอ layer อะไรสักอย่างเนี่ยแหละไม่รู้แหละ ค่อยกลับไปดูนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะคะค่อยๆทำค่อยๆดูนะคะ เดี๋ยวก็จะได้นะคะ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกรุงกิ้งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ